โอเคนะครับเมื่อกี้พูดวันแล้วต่อเมื่อกี้พูดวันต่อไปพูดเดือน เดือนภาษาอังกฤษคำว่า month อ่านว่า month month แปลว่าเดือนนะ
Month แปลว่าเดือน
12 month 12 แปลว่าเท่าไหร่ 12
12 month
แปลว่าอะไร 12 month 12 เดือนนะ
12 เดือน
In a year in a year year แปลว่าปีนะ12 เดือนใน 1 ปี 12 month month นะ
12 month
in a year
a year.
Year แปลว่าปีนะ10 ปีว่าไง 10 ปี
10 ปี
นะหนึ่ง one two three four five six seven eight nine ten
10
ten แปลว่า10นะ
Ten.
แต่มันมี 12 12 12 11 and 12 นะโอเคเอาเดือนเดือนว่าไงยังไงภาษาอังกฤษเดือน month
Month
แปลว่าเดือน แต่ถ้าปีอ่านว่า year นะ
Year.
อ่านดูสิ January
January
ต่อไปแปลว่าเดือนอะไรมกราคม
เดือนมกราคม
ต่อไปกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ February
February
เดือนอะไร
เดือน
กุมภาพันธ์ต่อไป March
March
เดือนมีนาคม
มีนาคม
ต่อไป April
April
เดือนอะไร เมษายน
เมษายน
Next May
May
เดือนพฤษภาคม
เดือนพฤษภาคม
June
June
เดือนมิถุนายน
ยน
July
July
เดือนกรกฎาคม
กรกฎาคม
ต่อไป August
August
เดือนสิงหาคม
เดือนสิงหาคม
September
September
เดือนกันยายน
เดือนกันยายน
October
October
October คือเดือนตุลาคม ต่อไป November
November
November คือเดือน
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน ต่อไป
พฤศจิกายน
December
December
December ก็คือเดือน
เดือนธัน
ธันวาคม อ่านเรียนลองอ่านดูสิ อ่านที่อาจารย์ฟัง อ่านสิ Jan อะไร January
January
January แปลว่าเดือนมกราคม ต่อไปกุมภา February
February
ต่อไปมีนา March
March March
March เดือนมีนา ต่อไปเมษาว่าไง April
April
April เดือนเมษา ต่อไปพฤษภาคม
May
May พฤษภาคม
พฤษภาคม
ต่อไป
June
June เดือนมิถุนา ต่อไป
มิถุนายน July
July เออเก่ง
July
เดือนกรกฎาคม ต่อไป
August
August August สิงหาคม
สิงหาคม
ต่อไป September September
September
เดือนกันยายน ต่อไป
October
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 เดือน
เดือน
ตุลาคม ต่อไป
November
November เดือน
November
เดือน
เดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกา
ดีเดือน December
December
December เดือนอะไร
December เดือนธันวา
นั่นแหละ นั่นแหละจำไว้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งให้เธออ่านแล้วก็เป็นนั่งเขียนนะ โอเค